สวัสดีครับมาดูแนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับเหมือนเดิมนะครับชุดนี้เป็น2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างรูดขึ้นลง24ตัวนะครับผมจะใช้ล่าง1เป็นหลักนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าไต้หวันเข้าคือหยุดนะครับได้กำไรแล้วนะครับถ้าไต้หวันไม่เข้าก็เบิ้ลทบมาเอา ทุนคืนที่เกาหลีและเอากำไรที่เกาหลีนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะได้มาทำคลิปแจกให้เลย แล้วนะครับสัปดาห์หน้าก็แจกเป็นในไลน์กลุ่มเป็นหลักนะครับถ้านายจะไปดูรายละเอียดก็ดูคลิปเมื่อวานนี้หรือว่ารอดูพรุ่งนี้ก็ได้นะครับก็ทั้ง4ตัวเนี่ยแหละครับก็4ตัว เดือนสิงหาคมก็3สัปดาห์ก็300บาทครับก็แบ่งปันกันเอาไปรูดทั้ง4ตัวนี่แหละครับ หรือท่านอาจจะรอดูรายละเอียดก็รอดูของวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับเป็น วันศุกร์สุดท้ายนะครับ ครับมาดูแนวทางของ วัน พฤหัสกันนะครับ วันพฤหัสนะครับ ล่าง1คือเลข03นะครับ03บวกลบขึ้นลง24ตัวคือการเอา03บวก24ได้27นะครับแล้วก็เอา03นะครับ ลบ24จะได้79นะครับ หลายท่านไม่งงครับคือก็รู้ตั้งแต่79ขึ้นมาถึง99แล้วก็มาถ้าจบ99แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ที่00ขึ้นมา03ก็ถึง27นะครับจะเป็นเลขทั้งหมดตามนี้นะครับ ส่วนมาดูผลย้อนหลังเมื่อวานก็ได้ครับเมื่อวานก็จะเข้า ไต้หวันนะครับไต้หวันปิดที่38นะครับ ไต้หวันปิดเลข2ตัวล่างที่38นะครับก็จะเข้าไต้หวันไปนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะรูดน้อยตัวกว่านี้ก็ลองดูผลนะคือ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรูดถึง24ตัวก็ได้ครับเพราะว่าการรูดเพราะว่าแค่20ตัวก็มีถูกครับไม่จำเป็นก็ได้เพียงแต่ว่ามันจะความถี่ในการถูกอาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าถูกแล้วท่านจะได้เงินเยอะขึ้นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถึงแม้รูด24ตัวหรือมากกว่านี้มันก็หลุดได้ครับมันไม่จำเป็นครับ แต่บางทีก็คือถ้ารูดเยอะความถี่ในการถูกมันจะบ่อยหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับของคู่ ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ เลขกลางที่03นะของวันพฤหัสนะครับ